สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนไปชมภาพความเปลี่ยนแปลงของมุมเล็กๆ มุมหนึ่งในย่านพญาไทที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ซึ่งแค่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยพื้นที่บริเวณด้านข้างสถานีรถไฟฟ้า BTS พญาไทก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นจนมีความสวยงามร่มรื่น จากที่ในอดีตเคยอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมรกร้างมายาวนาน ตามภาพตรงนี้เลยนะครับ โดยในปัจจุบันพื้นที่มุมนี้ก็ได้กลายมาเป็นลานสาธารณะขนาดย่อมที่ดูโปร่งโล่ง มีทั้งที่นั่งพักผ่อน ประติมากรรม แล้วก็ยังมีบันไดเลื่อนขึ้นลงเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าที่ทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ท่ามกลางไม้พุ่มและไม้ยืนต้นที่เข้ามาเติมเต็มพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองด้วยครับ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือส่วนหนึ่งของโครงการ The Unicorn อาคาร มิกซ์ยูส ขนาดใหญ่ที่มีทั้งสำนักงาน ร้านค้า และโรงแรมหรูอย่าง EastinGrandHotel และยังเป็นตึกสูงระดับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่มีความสูงถึง ห้าสิบเอ็ด ชั้น หรือเกือบ สองร้อยสี่สิบ เมตรเลยนะครับ นอกจากพื้นที่สาธารณะด้านหน้าอาคารแล้วเนี่ยทางโครงการเขาก็ยังมีการก่อสร้างทางเดินสกายวอล์กเชื่อมต่อจากทางออกที่ หนึ่ง และ สอง ของสถานีรถไฟฟ้า BTS พญาไทเข้ากับบริเวณชั้น สอง ด้านหน้าของอาคารด้วย ซึ่งก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการได้มากเลยครับ และพื้นที่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างการพัฒนาโครงการของภาคเอกชน ที่มีส่วนช่วยยกระดับภูมิทัศน์ของเมือง ด้วยการเชื่อมโยงเข้ากับพื้นที่ทางเท้าสาธารณะได้อย่างไร้รอยต่อ ถ้ามีโครงการในรูปแบบนี้เยอะๆ ก็คงจะทำให้เมืองดูมีความสวยงาม แล้วก็น่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามีพื้นที่ดีๆแบบนี้ที่โครงการไหนอีกเนี่ยก็ร่วมแบ่งปันกันเข้ามาทางคอมเมนต์ได้เลยครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ